สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนปั้นหงส์นะครับ ดินที่เราใช้เป็นดินเกาหลีนะครับ อย่างแรกเราจะนำสีขาวมาตามที่เราต้องการนะครับ ประมาณแบ่งออกมาเป็น2ส่วน ส่วนแรกจะทำเป็นตัวนะครับ จะใหญ่กว่า อีกส่วนหนึ่งทำเป็นหัวแล้วก็ปีกนะครับ จะทำเป็นส่วนที่เล็กกว่า ส่วนตัว เราจะ นำดินที่ใหญ่กว่ามาปั้นเป็นวงกลมก่อนนะครับ จากนั้นถูเป็นหยดน้ำนะครับ เป็นลักษณะคล้ายหยดน้ำถูไปด้านหนึ่ง จากนั้นเราจะกดแบนตรงด้านแหลมนะครับ แล้วงอขึ้นหน่อยหนึ่ง จะทำตัวให้ยาวหน่อยนะครับ จะไม่กลมมากนะครับ ส่วนดินก้อนเล็กเราจะแบ่งออกมาอีกทีเป็น2ส่วนเท่าๆกันนะครับ แล้วก้อนเล็กที่เราแบ่งมาเราจะแบ่งมาอีกเป็น2ส่วนเพื่อทำเป็นปีกนะครับ ปีกเราจะทำเป็นปั้นเป็นวงกลม จากนั้นถูไปด้านหนึ่งเป็นหยดน้ำ จากนั้นกดแบนนะครับ ทำอย่างนี้ทั้งสองอันเลยนะครับ จากนั้น รูปหยดน้ำนี้เราจะงอขึ้นไปนิดนึงนะครับ ให้เป็นลักษณะของปีกหงส์นะครับ จากนั้นเราจะนำไปติดที่ตัวนะครับ ส่วนหัว เราจะปั้นเป็นวงกลมนะครับ จากนั้นถูให้ยาวหน่อยนะครับ จากนั้นนำไปติดกับส่วนตัวนะครับ แล้วเราจะงอ ให้เป็นลักษณะของหัวของหงส์นะครับ ตรงนี้เราจะ ถูให้กลืนกันนะครับ จากนั้นเราจะทำส่วนปาก จะใช้สีส้มนะครับ ผสมกับสีเหลืองนะครับ เราจะใช้สีเหลืองเยอะกว่าสีส้ม หน่อยนึงนะครับ วิธีผสมก็ดึงนะครับ จากนั้นเราจะดึงออกมากะให้ประมาณพอดีกับปากนะ ปากของหงส์นะครับ เราจะใช้ก้อนไม่ต้องใหญ่มากนะครับ จากนั้นเราจะมาติดตรงหน้านะครับ จากนั้นเราจะกดแบนให้เป็นลักษณะปากแบนหน่อยนะครับ จากนั้นเราจะทำส่วนตาของหงส์นะครับ เราจะใช้สีดำ ทำก้อน ไม่ต้องใหญ่นะครับเอาให้พอดี กับหน้านะครับ เราจะแบ่งออกมาเป็นสองส่วนเท่าๆกันนะครับ เราจะปั้นเป็นวงกลมนะครับ แล้วนำไปติด จากนั้นเราก็จะได้หงส์ออกมาแล้วนะครับ